สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ตัวละครอิจิโกะขาวมาแล้วเนี่ย ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ที่ผมได้ไปเจอในเซิร์ฟเวอร์ Global เนาะซึ่งกิจกรรมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าดีมากๆ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถซื้ออาวุธของตัวละครเบียคุยะนะครับ มาปลุกตื่นได้ด้วยหินหยกภายในเกมนะครับผม กิจกรรมที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นก็คือกิจกรรมร้านค้าลดราคานั่นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมร้านค้าลดราคานะครับ จะมีให้เราเข้าร่วมตอนเกมเปิดใหม่ๆนะครับผม ก็จะเป็นร้านค้าไอเทมต่างๆนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามารถซื้อได้ด้วยหินหยกภายในเกมเนาะ และกิจกรรมในรอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีไอเทมมาขายเราเยอะแยะเลยนะครับผม และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือมีอาวุธของตัวละครเบียคุยะมาขายด้วยนะครับ ซึ่งราคาเท่าไหร่หรือว่าราคาอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมร้านค้าลดราคานะครับ ก็จะมีระยะเวลาให้เราเข้าร่วมทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยไอเทมก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ และถ้าเราซื้อไม่ทันภายในวันนั้นเนี่ยก็คือจะอดทันทีเลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอเทมที่มีมาขายเราทั้ง เจ็ด วันเนี่ยมันมีไอเทมอะไรมาขายบ้างนะครับผม สำหรับไอเทมที่มีขายในวันที่หนึ่งเนี่ยก็ตามภาพเลยนะครับซึ่งในกิจกรรมร้านค้าลดราคานะครับผม มันก็จะมีไอเทมมาให้เราเลือกซื้อทั้งหมด สี่ ชิ้นต่อวันนะครับสำหรับวันที่หนึ่งก็ตามภาพเลยนะครับ จะเป็นหินแก่นแท้ปลุกตื่นนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หินหยกต่อ สิบ ชิ้นนะครับผม ซึ่งเราสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะ ต่อมาไอเทมที่สองนะครับ ก็จะเป็นถุงสุ่มหินนะครับผม ซึ่งเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับราคาก็ถุงละ สี่ร้อยแปดสิบ หินหยกนะครับ สามารถซื้อได้ครั้งเดียว แล้วก็ไอเทมที่สามนะครับ ก็จะเป็นไอเทมเบนโตะเนาะ ซึ่งเวลาที่เรากดใช้เนี่ย เราก็จะได้รับข้าวปั้นหรือว่าแต้ม stamina นั่นเองนะครับ สามารถซื้อได้ครั้งเดียวเช่นเดียวกัน ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย หินหยกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต่อมาไอเทมสุดท้ายนะครับ จะเป็นหินม่วงนะครับผม ซึ่งก็เป็นหินที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดหินโซชิ้นต่างๆนะครับก็จะสามารถซื้อได้ครั้งเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองพัน หินหยกนะ สำหรับไอเทมในวันแรกที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะเป็นไอเทมเบนโตะหรือว่าไอเทมที่เอาไว้ใช้ในการเพิ่ม stamina นั่นเองเนาะ ส่วนใครอยากจะได้ไอเทมอื่นๆ อันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์เลยนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูไอเทมที่มีขายในวันที่สองดีกว่านะครับสำหรับไอเทมที่มีขายในวันที่สองก็ตามภาพเลยนะครับ ไอเทมแรกเนี่ยจะเป็นเศษสารพัดหรือว่าจิ๊กซอว์แดงนั่นเองเนาะ สามารถซื้อได้หนึ่งครั้งนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สิบ ชิ้นต่อ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หินหยกนะครับ สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแพงพอสมควรเลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ต่อมาไอเทมที่สองก็เหมือนกับวันแรกเลยเนาะ จะเป็นถุงนะครับผมที่เอาไว้สุ่มหินในการอัปเกรดตัวละครนะครับ ไอเทมที่สามจะเป็นกล่องของขวัญเพื่อเอาไว้เพิ่มค่า speed ตัวละครเนาะ ซึ่งก็จะเป็นระดับสีม่วงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หินหยกนะครับ ไอเทมชิ้นที่สี่ก็เหมือนวันแรกเลย จะเป็นหินนะครับ ที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดหินโซเนาะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย หินหยกนะครับผม รู้สึกว่าราคาจะถูกกว่าวันแรกอีกนะ วันแรกราคาจะอยู่ที่ สองพัน นะครับ วันที่สองราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ ซึ่ง rate ราคาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปเราไปดูไอเทมที่มีขายในวันที่สามกันดีกว่านะครับ สำหรับไอเทมแรกเนี่ยก็จะเป็นไอเทมหินแก่นแท้ปลุกตื่นเนาะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หินหยกนะครับ ราคาก็จะถูกกว่าวันที่หนึ่งนิดนึงนะครับผม ไอเทมชิ้นที่สองเนี่ยจะเป็นหิน Relic Source นะครับ ก็เป็นหินม่วงที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดหินวิญญาณนะครับผม สำหรับอันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะ ผมมองว่าค่อนข้างแพงนะ ยังไงเราก็หาได้ฟรีวันละชิ้นอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปซื้อเลยนะครับ แต่ถ้าใครด่วนจำเป็นต้องใช้จริงๆก็สามารถซื้อได้เนาะ ไอเทมชิ้นที่สามนะครับก็จะเหมือนเดิมเลย เป็นถุงสุ่มหินโซใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็ไอเทมสุดท้ายนะครับจะเป็นกาชาโทเค็นเนาะ ผมจำราคาไม่ได้จริงๆว่ามันกี่หินหยกนะครับ แต่ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่ากิจกรรมสุ่มโทเค็นม่วงเนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผม ยังไงเนี่ยมันก็ถูกกว่าเราเอาหินหยกไปสุ่มนะครับ โอเค ต่อไปเป็นกิจกรรมลดราคาในวันที่สี่นะครับ สำหรับไอเทมชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็น Soul Orb เนาะ ก็จะเป็นหินสีส้มกลมๆนะครับ เอาไว้ใช้ในการสุ่มนะครับผม เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอาไปสุ่มหินโซนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ option พิเศษต่างๆนะ ซึ่ง option พิเศษเนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับมาเป็นสายทักษะสาย fighter นะครับ แล้วก็สายแทงเนาะ ก็จะเป็นพวกสัญลักษณ์ทั้งสามอันนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสได้แล้วก็ไม่ได้นะ อันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะสุ่มก็ซื้อได้ แต่ผมมองว่าราคามันสูงไปหน่อยเนาะ ไอเทมต่อมาก็เป็นไอเทมเบนโตะนะครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อย หินหยกเนาะ ใครต้องการก็สามารถซื้อได้เลยนะ แต่ผมแนะนำว่าควรจะซื้อนะครับ ยังไงข้าวปั้นในเกมนี้เนี่ยมันก็จำเป็นกับทุกคนอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับไอเทมที่สามก็ยังคงเป็นไอเทมเศษสารพัดหรือว่าจิ๊กซอว์แดงเหมือนเดิมนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หินหยกนะครับผม ราคาก็จะถูกกว่าวันที่สองอยู่ประมาณ ร้อยสองร้อย หยกนะ ใครอยากได้ก็ซื้อนะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่ามันแพงนะครับผม ต่อมาไอเทมที่สี่นะครับก็จะเป็นหิน Relic Source นะครับใช้ในการอัปเกรดนะครับผมก็อันนี้แล้วแต่นะราคาก็ถูกลงมานิดนึงเนาะใครต้องการก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ โอเคต่อไปเป็นไอเทมในวันที่ห้าที่มีมาขายให้เรานะครับต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ในกิจกรรมครั้งนี้เลยนะครับผมเพราะว่าในวันที่ห้าเนี่ยจะมีไอเทมดาบของตัวละครเบียคุยะมาขายให้เราซื้อเป็นหินหยกด้วยนะครับผมก็จะเป็นดาบฟันวิญญาณที่มีชื่อว่าเซมบงซากุระนะครับราคาจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ หินหยกนะครับผมสำหรับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะซื้อไว้นะครับเพราะว่าการที่เราจะได้ดาบเบียคุยะมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวละครเบียคุยะก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นได้ดีมากๆนะครับ damage โจมตีเป็นกลุ่มมีสถานะเลือดไหลนะครับที่สำคัญเนี่ยพออัพเป็น ยู อาร์ เวลาใช้ ulti มันจะสามารถเพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ด้วยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะราคา สี่พัน กว่าๆถามว่าแพงไหมก็สูงอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงความหายากเนี่ยผมว่าควรจะซื้อไว้นะครับผมโอเคไอเทมต่อมานะครับผมชิ้นที่สองก็จะเป็นถุงที่เอาไว้สุ่มในการอัปเกรดตัวละครนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยเนาะไอเทมชิ้นที่สามก็ยังคงเป็นเศษสารพัดหรือจิ๊กซอว์แดงนะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หินหยกนะครับผมส่วนไอเทมที่สี่นะครับก็เป็นไอเทมกล่องของขวัญระดับสีม่วงนะครับใครอยากได้ไปเพิ่ม speed ตัวละครก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผม โอเคต่อไปเป็นไอเทมในวันที่หกนะครับสำหรับไอเทมที่มีขายลดราคาในวันที่หกเนี่ยไอเทมชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นสมุดคัมภีร์เนาะซึ่งสมุดคัมภีร์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าจะเอาไปอัปเกรดให้กับตัวละครเบียคุยะได้นะครับราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หินหยกเนาะถามว่าแพงไหมก็ราคาสูงอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครต้องการเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับผมต่อมาไอเทมชิ้นที่สองนะครับก็เป็นเหมือนเดิมเลยถุงสุ่มหินอัปเกรดตัวละครนะครับไอเทมที่สามก็จะเป็นกล่องนะครับผมเอาไว้เพิ่มค่า speed ตัวละครระดับสีม่วงนะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น Soul Orb นะครับผมใครต้องการไอเทมชิ้นไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ โอเคต่อไปก็เป็นไอเทมลดราคาในวันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือวันที่เจ็ดนั่นเองเนาะสำหรับไอเทมชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับสำหรับตาสัญลักษณ์อันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเหมือนเดิมก็รู้สึกว่าจะเอาไปอัปเกรดให้กับตัวละครเบียคุยะได้เช่นเดียวกันนะครับราคาจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หินหยกเนาะใครต้องการหรือว่าอยากจะได้เนี่ยก็สามารถใช้หินหยกในการซื้อได้เลยนะครับถามว่าคุ้มไหมผมมองว่ามันก็คุ้มนะเพราะว่าเราไม่ต้องไปสุ่มหาในตู้กาชานะครับเราสามารถซื้อได้ในราคา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หินหยกเลยนะครับผมต่อมาไอเทมที่สองก็ยังคงเป็นหินนะครับที่เอาไว้สุ่มในการอัปเกรดตัวละครเนาะไอเทมชิ้นที่สามนะครับก็เป็น Soul Stone สีม่วงเนาะเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดหิน soul นะครับแล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นไอเทมกล่องของขวัญระดับสีม่วงนะครับซึ่งก็เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดเพิ่มค่าความ speed ให้กับทีมของเรานั่นเองเนาะ จะสังเกตได้ว่านะครับไอเทมหลายๆอย่างเนี่ยมีขายแทบทุกวันเลยนะไม่ว่าจะเป็นไอเทมถุงสุ่มหินอัปเกรดตัวละครนะครับหรือว่าจะเป็นกล่องของขวัญเนี่ยก็มีให้ซื้อเกือบทุกวันเลยเนาะใครที่ต้องการเพิ่มค่า speed ให้ทีมเนี่ยแนะนำสามารถซื้อได้เลยนะครับราคามันก็ไม่ได้แพงจนน่าเกลียดเนาะแต่สำหรับสายฟรีเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับร้านค้านะครับทั้งเจ็ดวันเนี่ยสำหรับสายฟรีนะครับผมแนะนำว่าไอเทมที่ควรจะซื้ออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือไอเทมดาบของตัวละครเบียคุยะนะครับราคา สี่พัน กว่าแต่ว่ามันก็คุ้มมากๆนะครับผมไอเทมต่อมาที่ควรซื้อก็จะเป็นไอเทมเบนโตะนะครับซึ่งมันก็จะสามารถเอาไปใช้ในการเพิ่มค่า stamina ได้เนาะเราก็สามารถเอา stamina เนี่ยไปฟาร์มวัตถุดิบต่างๆเพื่อเอามาอัปเกรดตัวละครได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีหรือว่าไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าคาดหวังจนเกินไปนะครับว่ามันจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ถ้ากิจกรรมนี้จะเข้ามาเนี่ยก็น่าจะหลังจากหมดตู้กิจกรรมของตัวละครอิจิโกะขาวนั่นเองนะครับเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ global เนี่ยมันเข้ามาพร้อมกับกิจกรรม Limited Time เลยนะครับหลังจากที่ตู้อิจิโกะถูกนำออกเนี่ยมันก็มีกิจกรรมนี้เข้ามาพร้อมกันเลยนะก็คือมีกิจกรรม Limited Time เข้ามาแล้วก็จะมีกิจกรรมลดราคาเข้ามาในฟังก์ชันศูนย์กิจกรรมนั่นเองนะครับผมยังไงก็เก็บหินหยกกันไว้สัก สี่พันห้าร้อย แล้วกันนะเผื่อว่ากิจกรรมนี้มันเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้สามารถซื้ออาวุธไปปลุกตื่นให้กับตัวละครเบียคุยะได้นั่นเองนะครับอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่าก็ดีกว่าซื้อด้วยเงินจริงนะเพราะว่าถ้าพูดถึงสายฟรีเนี่ยโอกาสที่จะได้อาวุธของเบียคุยะเนี่ยเราจะต้องทำการเติมแต้ม วี ไอ พี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นสายฟรียังไงก็เติมไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันมีมาขายด้วยหินหยกเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับยังไงเนี่ยก็รอลุ้นในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำรายละเอียดกิจกรรมร้านค้าลดราคาทั้งเจ็ดวันเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าอาจจะมีหรือไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ได้นะครับยังไงก็รอลุ้นในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าอย่าลืมเก็บหินหยกไว้สักหน่อยก็ดีนะครับเผื่อว่าถ้าวันใดวันหนึ่งกิจกรรมนี้มันเข้ามาจริงๆเนี่ยเราก็จะได้มีหินหยกไว้ใช้ในการซื้ออาวุธของตัวละครเบียคุยะนั่นเองนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับผมและถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถ donate ผ่านระบบ True Money Wallet ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ